องคุลิมาลหรือชื่อเดิมว่าอหิงสกะ เป็นบุตรของปุโรหิตนามว่าคัคคะ และมารดานามว่านางมันตานี อาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัยได้ไปเรียนที่สำนักตักศิลา โดยอหิงสกะสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์เป็นอย่างมาก ทำให้เพื่อนๆเกิดความอิจฉาจึงได้ใส่ร้ายอหิงสกะว่าเป็นชู้กับภรรยาของอาจารย์ จนอาจารย์หลงเชื่อ และได้หลอกอหิงสกะว่าถ้าอยากสำเร็จวิชาขั้นสูงจะต้องฆ่าคนให้ครบหนึ่งพันคนเสียก่อน อหิงสกะหลงเชื่อจึงได้ออกจากสำนักไป และได้ตระเวนฆ่าคนไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่ฆ่าคน อหิงสกะจะตัดนิ้วหัวแม่มือของเหยื่อหนึ่งข้าง และนำมาห้อยคอเพื่อให้จำได้ว่าฆ่าไปกี่คนแล้ว ด้วยเหตุนี้อหิงสกะจึงถูกเรียกว่าองคุลิมาล ซึ่งคำว่าองคุลิเป็นภาษาบาลีหมายถึงนิ้วมือ และคำว่ามาละหมายถึงมาลัย เมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึงผู้มีนิ้วมือเป็นมาลัย และองคุลิมาลก็ได้ฆ่าคนไปแล้วถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งขาดอีกเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น คืนหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงตรวจดูสัตว์โลกเพื่อที่จะไปโปรด และองคุลิมาลได้ปรากฏในข่ายพระญาณ พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าองคุลิมาลสามารถบรรลุธรรมได้ พระองค์จึงได้ไปปรากฏกายดักหน้าองคุลิมาล เมื่อองคุลิมาลได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ชูดาบและวิ่งเข้าไปหาทันที โดยหมายที่จะฆ่าพระพุทธเจ้า ปากก็ตะโกนเรียกหยุดก่อน สมณะหยุดเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าเราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เมื่อองคุลิมาลได้ยินดังนั้นก็สำนึกผิด ทิ้งดาบและก้มลงกราบพระพุทธเจ้าและได้ทูลขอบวช พระพุทธเจ้าจึงได้พาองคุลิมาลกลับไปยังเชตวันมหาวิหารและทรงบวชให้ตามคำขอ ซึ่งเมื่อบวชแล้วท่านก็ได้เจริญวิปัสสนาจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา และได้มีนามว่าพระองคุลิมาลเถระ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ